สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ปิ๊กมาปะกั๋นครับ หนานใหม่จะมาเล่าเรื่องเก่าหื้อฟังนะครับ ความเจื้อปื๊นบ้านล้านนาของเฮานะครับ หรือความเจื้อของคนเมืองเหนือ วันนี้เฮาจะมาอู้เรื่องของจั๊กไคกับซอมพอหลวงนะครับ จั๊กไคนั้นนะครับ มันเป๋นพืชชนิดนึ่ง เปิ้นบอกว่า ในฤดูฝนนะ หื้อนำจั๊กไคมา 3 ถึง 7 ต้นนะครับ มาตัดใบออก มีขนาดสั้นพอสมควรแล้วหื้อแม่ญิงตี้เป๋นม่ายผัวต๋ายเป๋นผู้ปลูกในตี้ก๋างแจ้ง แต่ก๋านปลูกนั้นหื้อทำแปลกออกไปคือ เอาส่วนป๋ายฝังลงดิน แล้วหื้อเอาส่วนตี้เป๋นฮากนั้นตั้งขึ้นตึงบน พิธีกรรมอย่างนี้เปิ้นเรียกว่าก๋านแปลงฝน ถ้ากระทำดังนี้แล้วนะครับ เปิ้นเจื้อว่าจะทำหื้อฝนบ่ตกในช่วงวันเวลาตี้จ๋ำเป๋น เช่นในวันตี้มีก๋านมีงาน มีก๋านขึ้นบ้านใหม่ มีงานปอยหลวงตังวัดตังวาเนี่ย เป๋นก๋านกั๋นฝนนะครับ อันนี้เป๋นความเจื้อเรื่องจั๊กไคของคนล้านนาเฮา ครับ เรื่องตี้สองนะครับ เรื่องชมพอหลวง ชมพอหลวงแล้วก็คือ ถ้าเป๋นภาษากลางเปิ้นฮ้องว่า หางนกยูงฝรั่งนะครับ หางนกยูงฝรั่ง ดอกมันจะสีแดงหรือสีแสดนะครับ ออกดอกหน้าร้อนนะครับ ปี๋ละครั้ง ในฤดูร้อนนี่จะมีแมลงพริ้งหรือว่าแมลงหวี่ชุกชุมนะครับ โดยชอบบินไปตอมต๋าของคนตี้เป๋นตี้น่ารำคาญแก่คนทั่วไป เปิ้นบอกว่าจาวล้านนามีความเจื้อว่า เมื่อเฮานำเอาใบซอมพอหลวงมาปักไว้ต๋ามฝาเฮือนนะครับ หรือบริเวณตี้เฮาอยู่เนี่ย แมงหวี่จะบ่มารบกวนในบริเวณนั้นนะครับ จะจริงจะเท็จจะใดนะก็ลองเอาไปทำผ่อนะครับเนาะ ลองเอาไปทดลองดู อันนี้เป๋นความเจื้อปื๊นบ้านของคนล้านนานะครับ ความเจื้อบางอย่างเนี่ยมันก็พิสูจน์บ่ได้เนาะ แต่ว่ามันก็เป๋นสิ่งตี้มันเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ วันนี้อาหนานใหม่เล่าเรื่องเก่านะครับ ก็มาอู้เถิงเรื่องของจั๊กไคกับชมพอหลวงนะครับ ก็เอาไว้เต้าอี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาพบปะกั๋นแหมในต๋อนต่อไปนะครับ